สวัสดีครับนักเรียนทุกคนครับวันนี้ก็มาพบกับช่อง Kru Job นะครับวันนี้ครูก็จะมาสอนเกี่ยวกับเรื่องของ อัตราเร็วเชิงมุมนะครับ หรือว่าการเคลื่อนที่แบบหมุนนั่นเองนะครับ ก็นะครับ อัตราเร็วเชิงมุมนะครับก็คืออะไรนะครับมันก็คือตัวสัญลักษณ์โอเมก้านะครับ โอเมก้าแบบนี้นะครับ มันคือเท่ากับมุมนะครับต่อเวลานะครับ ถ้าเทียบเป็น ความเร็วนะครับ v เท่ากับ s ส่วน t นะครับมันก็จะเทียบกันได้พอดีเลยนะครับ อันนี้เชิงมุมอัตราเร็วเชิงมุมนะครับอันนี้อัตราเร็วเชิงเส้นนะครับความเร็วเชิงเส้น อันนี้มุม อันนี้คือระยะทางนะครับอันนี้เวลาจะเหมือนกันเลยนะครับ มันก็จะเทียบกันได้แบบนี้นะครับ ดังนั้น เออหลายคนจะงงนะครับว่าอัตราเร็วเชิงมุมมันคือยังไงนะครับสมมติว่ามันคือมุมที่กวาดไปต่อ ต่อวินาทีนะครับ อ่าอย่างเช่นอันนี้ ถ้ามุมถ้าวัตถุนะครับ วัตถุชิ้นที่หนึ่งสีแดงนะครับตรงนี้ กับวัตถุชิ้นที่สองนะครับ สีดำอยู่ตรงนี้ ต่างเคลื่อนที่ไปได้สมมติว่า มุมนะครับ อ่าสามสิบองศานะครับหรือว่า ทำเป็นเรเดียนก็ได้นะครับส่วนใหญ่เขาจะใช้เป็นเรเดียนนะครับ กับสีดำตรงนี้นะครับก็เคลื่อนที่ไปได้มุมสามสิบองศาเหมือนกัน อันนี้อัตราเร็วเชิงมุมจะมีค่าที่เท่ากันนะครับ เพราะว่ามันคือมุมที่กวาดไปเท่ากันนะครับเห็นไหมครับ แต่ว่าอัตราเร็วเชิงเส้นจะไม่เท่ากันนะครับเพราะว่า สีดำเนี่ยมันจะมีระยะทางที่มากกว่านะครับ อัตราเร็วก็ต้อง เอ่อมากกว่านะครับ ในเวลาที่เท่ากันนะครับ เวลาที่เท่ากันทีแต่ว่าไอ้สีดำเนี่ย เคลื่อนที่ได้ระยะทางมากกว่านะครับ สีแดงเนี่ยเคลื่อนที่ได้ระยะทางที่น้อยกว่าแต่ว่าถ้าพูดถึงเรื่องของอัตราเร็ว เชิงมุมนะครับความอัตราเร็วเชิงมุมหรือความเร็วเชิงมุมนะครับ ก็ ถือว่ามีค่าที่เท่ากันนะครับ อ่าดังนั้นถ้าเราจำสูตรนะครับของ อ่าถ้าสมมติว่าเป็นสูตร ของเชิงเส้นนะครับ v เท่ากับ u บวก at ใช่ไหมครับถ้าเกิดนักเรียนเคยท่องนะครับ การที่ใช้เป็น เทียบกับเชิงมุมนะครับสูตรมันก็จะคล้ายๆกันนะครับถ้าครูให้ v คือโอเมก้าสองนะครับ ความเร็วปลายนะครับ อันนี้ก็โอเมก้าหนึ่ง แล้วก็ส่วน a นี่คือให้เป็นอัลฟานะครับแล้วก็ t ก็เหมือนเดิม นะครับอย่างตัวอย่างในข้อนี้นะครับ วัตถุ ก้อนหนึ่งนะครับหมุนรอบตัวเองด้วยความเร็วเชิงมุมสองเรเดียนต่อวินะครับอันนี้คือความเร็ว คล้ายๆความเร็วต้นนะครับก็คือโอเมก้าหนึ่ง เมื่อให้แรงคู่ควบกระทำทางทิศเดียวกันนะครับ วัตถุนั้นจะมีความเร่งนะครับเชิงมุมนะครับก็คืออัลฟา จงหาว่าถ้าให้แรงคู่ควบกระทำขนาด กระทำนานห้าวินาทีนะครับก็คือ t นะครับ ความเร็วเชิงมุมของวัตถุจะเป็นเท่าไหร่ก็คือโอเมก้าสอง นะครับทีนี้เราก็แทนค่าไปเลยนะครับ สองบวก อัลฟาคือสอง t คือห้านะครับ อ่าสองบวกสิบ ก็ได้สิบสองนะครับเรเดียนนะครับ ต่อวินะครับ อ่านะครับก็ตอบข้อสองนะครับ อ่าโอเคนะครับวันนี้ก็มีแค่นี้นะครับอย่าลืมกด subscribe ด้วยนะครับ